สวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะช่องพลายแสงสั้นขวัญเมืองนะคะ โอ้ตอนนี้เรามาถ่ายบรรยากาศ ให้ชมนะคะซุปตามมาแล้วนะคะ คุณปู่ทองใบนะคะคุณปู่ทองใบ ก็นุ่นตารุน คุณปู่รุนก็เดินตามค่ะเป็นบอดี้การ์ด นู่นนะแวน คู่แฝดมาแล้วนุ่นเบอร์ดี้ก็มา นู่นนู่นเห็นไหมนู่น นู่นใส่ชุด มาห้อมมานุ่นใส่หมวกสีเขียวนุ่นเบอร์ดี้ครับ ไปเดินคู่กันเหมือนแฝดนะคะตอนนี้ ไปเดินมามามา มานี่มานี่จะพาไปดูแฝด ไปเดินคู่นี่ใกล้เคียงเลยค่ะใกล้เคียง มาเร็วมาเร็ว นี่ก็แต่งตัวมาแล้วนะคะโอ้ ผู้รุนดูกาดน้ำแล้วค่ะกาดน้ำแล้วนี่ยังไม่ได้แห่นะคะนี่ เริ่มต้นก็กาดน้ำแล้ว แลนมานี่แล้ว อ๋อ ส่วนด้านโน้นก็เป็น เป๊ปซี่นะคะอยู่ด้านโน้น พ่อพลายหนุ่มสีก็อยู่ด้านโน้นนะคะโอ้ช้างหลายเชือกนะคะวันนี้ <laughs> วันนี้ควานขันก็เป็น โชเฟอร์คุณปู่ทองใบนะคะวันนี้ ช้างก็เตรียมแต่งตัวกันทุกเชือกแล้วนะคะ ขบวนน่าจะยิ่งใหญ่อลังการนะคะ วันนี้เบอร์ดี้ก็มานะคะเบอร์ดี้ โอ้ เบอร์ดี้มาเก็บเหรียญแล้วว่ะเบอร์ดี้ เก็บเหรียญบ่
ไหนถุงเตรียมถุงยัง
ไหนกระเป๋า กระเป๋าไหนจะมาใส่เหรียญ
กระเป๋าไปให้พี่เบนกระเป๋าสะพายธรรมดา
ไหนพี่เบนนะ
แบน ฮะ โอ้นี่ เบอร์ดี้จะมาเก็บเหรียญนะคะดู
ไม่ได้
คุณแม่แป๊บซี่เตรียมถุงแล้วนะคะงานนี้ เตรียมถุงหิ้วแล้วเห็นบอกว่าเงินโปรยเป็นแสนเขาว่า
เบนสะพายไหม ไม่รู้พี่เบนสะพายเองพี่เบนบอก
แต่ช้างเยอะก็ไม่ โปรยทานเยอะมากนะคะวันนี้ เพราะว่าดูแค่จากช้างก็19เชือกแล้วคิดว่าเงินโปรยทานจะขนาดไหนนะคะ เห็นไหมเบอร์ดี้เตรียมกระเป๋าแล้วแต่งชุดมาพร้อมมากค่ะวันนี้
งุนอีกแล้ว
แล้วพี่จะแย่ง
งุนก็แย่งเหมือนกัน
เอองุนก็จะแย่งเหมือนกัน เดี๋ยวจะเอาแบรนด์มาแข่งกันนี่
เดินกับน้องแบนเลย
เออมาไปอยู่ร่มกับน้องแบนมาไป
อยู่ไหมในร่ม
มานั่งร่มรอว่ะมา เดี๋ยวเรารอขบวนตั้งก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะ ให้ชมอีกครั้งนะคะ โน่น ตอนนี้ก็เมื่อกี้ก็ไปดู ปู่ทองใบแล้วนะคะอันนี้ก็ไปดู เชือกอื่นๆบ้างนะคะว่ามีใครบ้างเมื่อกี้ปู่ทองใบเนาะ แบบ ซุปตา อันนี้ก็ ยังนี่ โจโจ้สิ
โจ้ครับ
นี่โจโจ้นะคะ คือแต่มันโจโจ้
มาเขาลงไปเหี่ยวหายเลย
โอ้มาลงไปเยี่ยวหายแต่พลายอาร์มไม่มีควานนะคะนุ่น อันนี้โจโจ้พลายอาร์ม เดี๋ยวจะให้ดูพระเอกหนุ่มโลโล นี่พลายอาร์มไม่มีควานนะคะตอนนี้ โอ้โชว์ขาที่5อีก นี่ก็แต่งตัวรอเวลาแห่อยู่นะคะ เดี๋ยวพาไปดู ส่วนนี้ก็จะเป็น พลายทองแท้ค่ะทีมงานทองแท้ก็มา ทีมงานทองแท้มาประมาณ3เชือกหรือ4เชือกนะคะ นู่นชุดเหลืองๆนู่นเป๊ปซี่นะคะเป๊ปซี่ นี่ให้ดู ช้างก่อนนะคะว่า เยอะจริงๆนะคะงานนี้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฝั่งนี้ก็มีค่ะนี่ทางนี้ช้างพัง โอ้ เราน่าจะไม่รู้จักชื่อกันนะคะ เพราะว่าบางเชือกเราก็ไม่เคยได้ไปแห่งานด้วยกันอาจจะเป็นช้างในศูนย์นะคะ โน่น เต็งหนึ่งก็พ่อพลายหนุ่มเสกของเราค่ะ หน้าลายค่ะหน้าลายหล่อสุดนะคะวันนี้ ทั้งช้างทั้งควาน พลายสอนเป็นควานนะคะวันนี้นะคะ ตรงนี้มีใครบ้างหนึ่ง มีภูผานะคะ มีชัยมงคล แล้วใครอีกฝั่งนู้นโอ้โหจำไม่ได้เลยนะคะ หลายเชือกจริงๆตอนนี้ยังไม่เห็นพลายโค้กกับ ใครอีกค่ะฝั่งนู้น อีกหลายเชือกยังไม่มารวมตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพบรรยากาศโดยรวม ด้านนอกก่อนนะคะ โน่นทางบ้านนู้นบ้านเจ้าภาพอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ช้างก็มายืนรอฝั่งนี้นะคะ ส่วนปู่ทองใบก็ชายเดี่ยวอยู่นู่นนะคะ ฮะ จีเดจีนาบดี น่าจะบอยก็ตาบ่ อ๋อ ตอนนี้ช้างก็ทยอยเข้าไปที่บ้านงานนะคะ
เสียลงเนี่ยครับ กระเป๋าตังค์ลงหาย มีคนเก็บไว้ให้ มารับได้เลยนะครับ ในจุดนี้เสียลงนะฮะ กระเป๋าตังค์ลงหาย
ก็เมื่อกี้ก็เข้าไปได้หลายเชือกแล้วนะคะเนี่ย ก็ยังทยอยไปเรื่อยๆ นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในงานนะคะ
ในช่วงนี้นะครับ ดนตรีหยุดก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้นาคจะได้ลาพ่อลาแม่ อันดนตรีหยุดก่อนครับ ดนตรีกลองยาวครับ หยุดก่อนแป๊บเดียวนะครับ ครับ หยุดก่อน หยุดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ กลองยาว กลองยาวหยุดก่อน ครับ ตรงนี้อยู่ได้อยู่ ครับ ครับ
ต้องรอดูนะคะว่าเชือกไหนจะได้นำขบวน
เพราะตอนนี้จะได้ให้นาค
อาจจะเป็นคุณปู่ทองใบก็เป็นได้นะคะ
ปู่ย่าตายายครับ วันนี้จะให้ทางอาจารย์นะครับนำว่า เอาเชิญ เรียนเชิญครับผม
จัดยิ่งใหญ่นะคะ ดูด้านในก็รู้นะคะ ดู ประรำพิธีก็อลังการมากเลยนะคะ
ก็เรียนอะไรกันได้ให้เขาเลี้ยงมาแม่มาเอามาโจพุทธศาสนา ด้วยกายกรรม วจีกรรม ได้โกนได้ไว้ล่วงเกิน ด้วยใจก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ให้ลูกหลานขมาลาโทษก่อน ค่อยขึ้นช้าง
นะครับ ให้ช้างหันหน้าเข้ามาก่อน เพราะจะได้ถ่ายรูปดู
รับ พ่อเสกมีหน้าที่รับ
ใน
พ่อนาคแม่นาคนะคะ
นะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิต
ส่วนนาค
นะครับ ที่ได้บวชลูกชาย
คุณปู่ทองใบนะคะ
นะครับ ตัวงายาวๆ ที่ออกก่อนขึ้นนาคนะครับ หันหน้าเข้ามาทางบ้านเจ้าภาพก่อน
โอ้ นาคขึ้นคุณปู่ทองใบไปแล้วนะคะเชือกแรก
สำหรับนาคนะครับ ก็ เมื่อเวลา ช้างนาคเข้ามา
เชือกที่สองคือ
สู่บ้าน
พระคุณเจ้านะคะเป็นพลายเป๊ปซี่นะคะ
ให้ยกมือไหว้สาธุโมทนา
พ่อเสกคือขนพ่อนาคแม่นาคนะคะ วันนี้นาคขึ้นปู่ทองใบนะคะ
ครับ สาธุโมทนาตอนนี้ นะครับ ข้าพเจ้า จะขอนะครับ
ตอนนี้ช้างที่ยังไม่ได้เข้าไปรับแขกก็ยังมีเยอะนะคะ
เชือกต่อไป นะครับ
ต้องผลัดกันเข้าไปนะเพราะว่าพื้นที่ด้านในแคบกว่าช้างเพราะว่าช้างเยอะ
ระวังช้างหงุดหงิด อย่าไปใกล้กันแล้วกันนะครับในระยะนี้เพราะว่าไม่ว่าจะคนไม่ว่าจะช้างนะครับ
เพราะว่าช้างเยอะนะคะช้างเยอะดูค่ะยังเรียงคิวเข้าไปรับแขกด้านในนะคะ
แม้แต่สัตว์มันยังหงุดหงิดเลยแม้แต่คนนะครับก็ยัง หงุดหงิดเพราะว่าร้อน
คืองานนี้เราไม่สามารถไลฟ์สดให้ชมได้นะเราก็
ดู รักษาร่างกายก็แล้วกัน นะครับพี่น้อง
จะถ่ายคลิปให้ชมกับบรรยากาศ
ค่อยๆไปนะครับตอนนี้
ก่อนแห่นะคะ
ช้างกำลัง เข้าเทียบเสลี่ยงนะครับขึ้นเสลี่ยงนี่คือว่าเสลี่ยงช้างนะครับ พี่น้องก็จะได้ เดินตามหลัง ท่านที่ไม่ได้ขึ้นช้างก็ร่วมขบวนแห่ไปแล้วก็แล้วกัน นะครับตอนนี้
นี่เป็นพ่อนาคแม่นาคโอ้มีกุญแจป่ะล่ะ
มีร่มมีหมวกอะไรก็ ใส่ไปนะครับเพราะว่าวันนี้อากาศร้อนจัดอย่างน้อยๆก็ต้องเกือบ 40 อุณหภูมิ
นี่ลูกปิกอัพแม่
นะครับสูงสุด ถึงยังไงก็
เปิดแม่เบิ้งกุญแจอยู่ในรถปะวะ
นะครับ ความเย็นฉ่ำของเรา ก็อยู่ที่กุศลนั่นแหละครับเพราะว่าเห็นพี่น้องนะครับ
อ๋อมีคนมาขับแล้วนู่น อ่ะค่ะคลิปนี้ก็
ได้มาร่วม
ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามในช่องนะคะช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะคะฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ
ทำบุญด้วยนะครับก็ดีใจนะครับ การโปรยทานนะครับ เข้าในหมู่บ้านก็โปรยทาน
สวัสดีค่ะ
เรื่อยๆ